น้องปลายครับ
ครับผม
พี่พีทขอสอบถามนิดนึงนะ จากความรู้ Google ที่เราบอกว่าศูนย์เลยเนี่ย
ได้ครับ
วันนี้ได้มาเรียนกับพี่พีทเนี่ย เราใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจนานมากหลายเดือนที่คุยกันไว้เนี่ย พอมาเรียนจริงๆแล้วเนี่ย น้องปลายคิดว่าไอ้ที่พี่พีทถ่ายทอดมาประมาณเกือบหกชั่วโมงเนี่ย น้องปลายคิดว่าสิ่งที่พี่ถ่ายทอดมาเนี่ย
ครับ
มันเอาไปใช้กับธุรกิจออนไลน์ได้ยังไงบ้างครับ
มันใช้ Data ในการดู แล้วก็ ผมว่ามันพอมาเรียนปุ๊บอะเราเราเห็นภาพว่าเราจะต้องทำอะไรต่อ เราสามารถเอามาใช้โดยที่เป็นแบบแนวทางในการทำได้ ได้ไม่หลุดโฟกัสอะ
อือฮึ
ความจากตอนแรกที่ไม่กล้าลองเล่น เออไม่ลอง ไม่เคยลอง Google Ads เลยอะจากที่มาฟังนี่มัน มันทำให้ผมเปิดโลกอะบอกว่า เออ มันมัน ถ้าเราลงไปเล่นตรงนี้ได้อะมัน มันดีกว่า มันดีมากอะถ้าเราทำออกมาได้อย่างที่เราเห็นเลยทุกอย่าง
อืม
อืม แล้วมันปรับปรับกลยุทธ์หรือว่าปรับอะไรได้ค่อนข้าง ค่อนข้างดีกว่าเฟซที่ผมเคยทำมานะ
โอเค งั้นพี่พีขอสอบถามนิดนึงนะ ข้อที่สองนะ พี่พีอยากจะสอบถามว่า ไอ้การที่พี่เอาบัญชีที่มันมี Data รันไว้อยู่แล้วเนี่ย มาเป็นสื่อในการเรียนการสอนในครั้งเนี้ย มันมีผลต่อการเรียนรู้ในครั้งนี้ไหมครับ
มีครับ
ยังไงบ้าง
มันคือ มันคือสิ่งที่เขาอ่า ที่พี่พีททำจริงไง ผมเห็นถึงผลลัพธ์และเห็นถึงวิธีการทำทุกอย่าง เปิดหมดเลย เห็นทุกอย่างเลย คือพี่ไม่ได้กักอะไรอ่ะ คือคือคือพี่เป็นสอนได้อย่างชัดเจนมาก
โอเค มองเห็นภาพ รู้ว่ามันที่มาที่ไปยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ย ก่อนมาเรียนกับพี่พีทเนี่ย กับพอเรียนไปแล้วเนี่ย ตอนแรกอะตั้ง คือมันเป็นไปตามที่คาดไว้ หรือว่ามันลึกเกินคาดกว่าที่คิดไว้พอมาเรียนจริงๆ
ลึกมากกว่าเยอะอะครับพี่ เพราะตอนแรกที่ผมมองก็คือ เออ เราก็คือตั้งค่า ad อะไรให้มัน คิดว่าตั้งค่า ad ต่างๆ นิดๆหน่อยๆให้มันถูกต้อง นึกจะสไตล์นั้น พอมาเรียนแล้ว มันลึกกว่านั้นเยอะ
อืม
อืม
เป็นการที่ได้ ได้รับรู้ที่ไม่คิดว่ามันจะทำได้ขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่
โอเค ได้ น้องปาย ถ้ายังไง ถ้าน้องปายไปลองทำดูแล้วเนี่ย แล้วติดปัญหาอะไรเนี่ย ก็สามารถทักกลับมาหาพี่พีทได้นะครับ
ได้ครับพี่
พี่พีทจะคอย support ตอบคำถามเราตลอดเวลา
อืมขอบคุณมากครับ
ได้เลยน้องปาย ขอบคุณน้องปายเช่นกันนะ จ้า
ครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับผม